Mega Evolution มาแล้วครับทุกคน นี่เป็นการย้อนนะครับผมว่ามีอะไรที่ผ่านมาแล้วบ้างนะ นกเหลืองนี่ <laughs> เด่นมากเลย Mega ครับทุกคน ทิวลิส gyarados บาชาโม โคตรเท่อะทุกคน แล้วพบกัน สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้อยู่ช่วง Victory New และในวันนี้นะก็จะมีข่าวสารการอัปเดตนะการ์ด Mega Pokemon นะของเกม Pokemon TCG Pocket มาฝากทุกคนนะครับผม การ์ดนะครับได้มีหลุด spoil ทั้งหมด3ใบนะครับจากคลิปของ Official นะครับทุกคนก็คือ 1 แล้ว Mega Gyarados ครับ2 Mega บาชาโมนะครับผมและ3 Mega เทลิสนะครับทุกคนผมได้อ้างอิงมา 2 เว็บไซต์นะครับก็คือเว็บไซต์ ptcgpocket.gg กับทาง Pokemon Zone นะครับทุกคนเขานะครับบอกว่านะครับผมทางการ์ดนะ Mega Pokemon นะจะมาในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับผมก็คือมาในช่วงวันที่ 22 กันยายนนะครับถึงวันที่ 21 ธันวาคมนะครับทุกคนก็คือจะเริ่มเปิดมาในช่วงนี้นะครับผมแต่เขานะครับมองว่าน่าจะไม่มาในช่วงแบบว่า mini booster pack หน้านะครับ A4A ไม่น่าจะมาน่าจะมา A4B แทนนะครับหรืออาจจะหลังจากนั้นนะครับทุกคนแต่ในความคิดเห็นของผมนะครับผมมองว่าน่าจะมาในช่วงของ A5 เลย A5 เลยทุกคนเพราะว่าในช่วงของแบบว่า A4 ใช่ไหมอาจจะเป็น A4A A4B อ่ะผมมองว่าน่าจะมาของ Gen 2 มากกว่าเพราะ Gen 2 มันก็น่าเล่นนะทุกคนผมว่า Mega น่าจะยังไม่มานะครับแต่ว่าก็อาจจะมีการหลุด spoil มาให้เราอยากเล่นอะไรแบบนี้ให้เราลุ้นกันว่าจะมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับผมมองว่าน่าจะมาในแบบว่า A5 ครับ Gen 3อ่ะทุกคนมาในรูปแบบของ Gen 3 มาใน A5 เป็นแพ็คใหญ่มาทีเดียวผมมองว่าน่าจะดีกว่านะครับเพื่อนๆครับเนี่ยครับผมในเว็บไซต์ของ ptgpocket.gg นะครับผม ครับแล้วก็เนี่ยทางของ Pokemon Zone เขาจะมีอัปเดตด้วยนะครับผมเขาก็บอกว่าในการสร้างนะครับผมของตัว Mega Evolution นะครับเพื่อนๆเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้ร่าง Final นะครับจากที่เราดูนะครับผมเนี่ยจะเห็นเล็กๆเลยนะตรงเนี้ยอย่าง Mega gyarados นะครับก็เนี่ยใช้ Coil King แล้วเป็น Mega gyarados เลยนะครับทุกคนไม่จำเป็นต้องแบบเป็นตัว gyarados ก่อนหรือว่า gyarados EX ก่อนนะครับผมก็มองว่าน่าจะเป็นแบบที่เขาพูดน่าจะถูกต้องนะครับเพื่อนๆมันก็จะเป็นแบบเกมเร็วเลยนะครับก็มีให้เราเลือกใช้นะว่าจะใช้ตัว gyarados ธรรมดา gyarados EX หรือว่า Mega gyarados นะครับทุกคนแต่ว่าข้อควรระวังเลยนะครับผมก็อันนี้เลยครับทุกคนเพื่อนๆจะเห็นนะว่าค่าน็อกเอาท์ของเขานะครับก็คือเมื่อถูกน็อกเอาท์จะเสียทั้งหมด3 point นะครับผมอย่างถ้าเราเอาตัวอื่นไปเล่นเนี่ยเสียไปก่อน2 point ก่อนใช่ไหมครับเหลืออีก point หนึ่งจะแพ้เราค่อยเล่นตัว Mega gyarados ลงไปก็ได้นะครับผมมองว่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับถ้าถามว่าการเสีย3 point มันเยอะไหมมันเยอะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ควรเล่นตัว Mega gyarados EX ตัวแรกนะครับควรไปเล่นตัวหลังทุกคนถ้าเราเล่นตัวแรกเมื่อไหร่เหมือนล่อเป้าอ่ะ <laughs> ถ้าเราโดนตีไปทีนึงแบบตีไปโดนสัก100 damage แล้วไม่มี heal ใช่ไหมถอยกลับอยู่แผงหลังเนี่ยเรารอโดนไซรัสได้เลยครับทุกคนมันก็เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างแย่เนาะผมมองว่าเอาขึ้นไปเป็นตัวหลังๆดีกว่าเราก็ต้องแบบมีตัวต้นเกมขึ้นไปเล่นก่อนแบบปกตินะครับทุกคน ครับเดี๋ยวไงเรามาดูความสามารถของการ์ดแต่ละใบเลยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มที่ gyarados กันก่อนเลยนะครับทุกคนครับเขามีเลือดนะครับ210ครับผมแปะ 4G ตีไป140 damage แต่เมื่อตีไปแล้วได้ discard นะครับ3ใบจาก top deck ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมองว่าเป็นอะไรที่ดีนะเหมือนกับเราโม่ deck ของฝ่ายตรงข้ามทิ้งอะทุกคนโม่ไปเลยครับผมเราอาจจะโม่ในส่วนของตัว Rare Candy เขาก็ได้ถ้าเขาไม่ใส่แบบว่า stage 2มา deck เขาอัมพาตแน่นอนนะครับหรืออาจจะไปโม่ตัวการ์ดสำคัญที่เป็น EX ของเขาในการปิดงานก็ได้นะครับผมมองว่าตัว gyarados อะยังไงก็มาครับทุกคนแล้วก็ damage 140 นะครับเท่ากับ gyarados EX เลยถ้าถามว่าแรงไหมผมมองว่ามันโอเคนะแล้วเลือดเขาถึง210อะเลือดเยอะมากๆนะลิซาดอนเก่าอะตี200ตัวนี้ก็ไม่ตายนะครับทุกคนผมก็เลยมองว่า gyarados แบบโอเคเลยนะผมค่อนข้างชอบนะค่า resist 3อาจจะเยอะแต่ว่าเวลาเอาตัวนี้ขึ้นไปเล่นก็ต้องเล่นจนตัวตายอยู่แล้วครับทุกคนมันก็ค่อนข้างโอเคครับ damage 140เนี่ยบอกเลยไม่น่าเกลียดนะติด red เป็น160นะ EX หลายตัวตายได้เลยนะครับทุกคนผมก็มองว่าตัวนี้แหละน่าจะมาใน patch หน้าเลยนะครับผม ถัดไปนะครับผมเทราลิสนะครับผมตัวนี้ครับทุกคนเขาก็จะมี2ร่างนะครับผมเหมือนกับในส่วนของตัว gyarados เนาะอันนี้นะครับทิวลาลิสนะครับทุกคน ก็จะเป็นทิวโทนะครับผมร่าง2เป็นทิวลาลิสนะครับแล้วก็เป็นเมกาเทลิสแบบนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าส่วนของตัวบาชาโมนะครับผมเขาก็จะเป็นอาชาโมมาก่อนเนาะ แล้วก็เป็นวาคาชาโมนะครับแล้วก็บาชาโมแล้วก็มาเป็นเมกาบาชาโมแบบนี้นะครับทุกคน ครับตัว Mega Tier List นะครับเขาแปะแค่ 2G นะครับผมตี 40 damage ก่อนเลยครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับผมเขานะครับจะบวก Attack นะครับเพิ่มตามจำนวน bench ของเรานะครับมี bench กี่ตัวนะบวกตัวละ 30 ก็คล้ายๆกับตัวปิกาจูเนาะทุกคนเมื่อบวก 30 เรามี 3 ตัวแล้วกลายเป็น 90 90 บวกกับ 40 กลายเป็น damage 130 ครับทุกคนถ้าถามว่า 130 เยอะไหมผมถือว่าเยอะนะถ้าคุณแปะแค่ 2G อ่ะคือมันเยอะมากๆเลยนะครับถ้าถามว่าเอาตัวนี้เล่นต้นเกมโหดไหมผมบอกเลยแม่งโคตรโหดเลยนะจริงๆทุกคนเราเอาตัวเนี่ยเอาตัวล่าง1ลงไปก่อนใช่ไหมแล้ว EVO ตัวนี้ไปอ่ะแปะครบ 2G เท่านั้นคนที่ 2 พอดีใช่ไหมครับผมจากนั้นนะครับเราก็ซัดเลยครับผมถ้าเราลงได้ 3 ตัวข้างหลังก็ซัดไปเลย130 130เนี่ยโอ้โหผมว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสู้เราค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเพื่อนๆคือถ้าฝ่ายตรงข้ามยังตั้งบอร์ดไม่ได้ผมว่าเอาไปตี130เลยก็ work นะถ้าติด red กลายเป็น150ก็แรงครับมีเลือดถึง190ต้องโดนตีประมาณ2ครั้งก่อนถึงจะตายอ่ะผมก็มองว่าตัวนี้มันก็มาเหมือนกันนะค่า retreat 1เองนะทุกคนถ้าไปอยู่ข้างหน้าก็อีโวไป retreat ก็ได้นะครับแต่ตัวหน้าเขาอาจจะแบบ retreat ฟรีหรือว่า retreat 1อยู่แล้วเนี่ยมันก็อาจจะ retreat ธรรมดามาก่อนก็ได้เหมือนกันนะผมมองว่าใบนี้ค่อนข้างโอเคเลยครับผม ถัดไปนะครับผมในส่วนของตัวบาชโมของเรานะบอกเลยแม่งโคตรเท่เลยทุกคนเนี่ยใบนี้ก็เท่นะ อันนี้น่าจะเป็นตัว2ดาวใช่ไหมทุกคนหูอย่างเท่เลยนะครับผม อันนี้เป็นแบบธรรมดาก็เท่นะครับเพื่อนๆอันนี้เขาบอกว่าเนี่ยมีเลือดนะ210เลยนะครับผมแปะ 2G ตีไป120 damage นะครับเมื่อตีไปแล้วดิจิไฟนะครับจากโปเกมอนนี้นะครับลงสู่สุสานนะครับผม1อันนะผมก็ถือโอเคนะไม่ได้ดิสเยอะอะไรนะครับผมจากนั้นนะครับตัว active ของฝ่ายตรงข้ามมันติดสถานะ burn ไฟครับทุกคนมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคือผมมองว่าอันนี้มันบังคับดิสนะก็คือบังคับดิสเลยแล้วฝ่ายตรงข้ามติดน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ คือถ้าไม่บังคับดิสเนี่ยผมก็มองว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีนะเพราะว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามอ่ะติดอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> ติดอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องดิสไงมันแต่ผมมองว่าน่าจะบังคับดิสมากกว่านะครับผมเขาตีไปก่อน120 damage นะครับแล้วก็ติดสถานะ burn ไฟก็คือเมื่อผ่าน turn เราเขาก็ลดไป20ก็กลายเป็น damage ตัวเนี้ย140เลยนะครับทุกคนถ้าถามว่า damage 140โอเคไหมผมก็ถือว่าโอเคนะเท่ากับ gyarados เลยนะแล้วก็ตัวนี้มีเลือดถึง210ด้วยนะครับผมค่า retreat ค่อนข้างน้อยนะครับผมแต่ว่าการ EVO ของเขาอ่ะผมมองว่ามันอาจจะค่อนข้างช้ากว่านิดนึงเพราะว่าต้องใช้ตัว stage 1 stage 2แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับผมไม่มั่นใจว่าการใช้ Rare Candy สามารถเป็นตัวนี้ได้เลยไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นได้ นะครับคิดว่าน่าจะเป็นได้นะต้องมารอดูกันอีกทีถ้าเป็นได้เนี่ยผมมองเลยว่าเกมเร็วเกมมันจะเป็นเร็วเลยจะเป็นยุคแห่ง mega เลยไม่น่าจะมาในยุคแบบว่าแบบ mini booster pack A4A กับ A4B นะน่าจะมาใน A5 เป็น Gen 3 ไปเลยผมมองว่าน่าจะดีกว่านะครับทุกคนไม่งั้น meta อันนี้ก่อยแน่ครับ meta ลูเกียโฮโอนะครับผมก็มองว่าน่าจะมา 3 ตัวนี้ผมมองว่าเอฟเฟกต์ดีหมดเลยนะดีหมดเลยจริงๆ แล้วแต่ที่เราจะไปจับกับอะไรเล่น แต่ว่าผมมองว่าสร้างเป็น deck ของเขาเองอะ work สุดแล้วอะ work มากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีว่ามีการ์ดอะไรในเสริมในส่วนของ Mega ไหมมีโปเกมอนทูไหมหรือว่ามีการ์ด item supporter ไหมนะครับผม แต่สำหรับตัวผมก็ค่อนข้างชอบเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้นะเขาก็บอกว่าน่าจะมาในช่วงของวันที่ 16 ตุลาคมไหมนะ เพราะว่าจะมาในส่วนของตัว Pokemon Legend นะครับ ZA นะครับผม ในส่วนของตัววิดีโอเกมนะครับ ผมก็มองว่าก็มีสิทธิ์นะ ถ้ามาในส่วนของช่วง 16 ตุลาคมก็น่าจะเป็น A5 มากกว่านะครับทุกคน ส่วนเรื่องการโดนน็อกนะทุกคนไม่ต้องไปกังวลนะ ก็ไม่ต้องเล่นเขาก่อนนะครับผมเล่นทีหลังก็ไม่โดนน็อกแล้วนะครับผมก็ ง่ายๆครับผม แต่ว่าถ้าไม่มีตัวลงอยากจะรีบเล่นเกมเร็ววัดดวงก็จัดไปครับผมลงตัวนี้ไปเลยตี130 ก็ได้นะครับ มันก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวยังไงนะครับ เรามารอลุ้นกันนะครับผมว่าในส่วนของตัว Mega Pokemon นะครับจะมาในแพ็คไหนนะครับผมก็ตีไว้ว่าเป็นแพ็ค A5 ละกันทุกคน ส่วนเพื่อนคนไหนนะครับมีความคิดเห็นเหมือนกันหรือแตกต่างก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อยากให้ตัวไหนมาเป็นโปเกมอน Mega ก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับผม แต่ในส่วนของ mini booster pack หน้านะครับผมอยากให้มีฮัตซัม EX ครับทุกคน แล้วก็มีในส่วนของตัวเซราโอล่า EX นะครับเพื่อนๆอยากให้มาจริงๆครับผม เพื่อนๆคนไหนอยากให้มีอะไรมาก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ในส่วนของ A4A นะครับน่าจะมาวันที่ 28 นะครับสิงหาคมนี้นะครับทุกคนยังไงก็พยายามเก็บนาฬิกากันไปก่อนนะครับผมก็มองว่าอีกไม่กี่วันนะครับตัว spoil ก็น่าจะหลุดออกมาแล้วนะครับแต่ถ้าหลุดออกมาเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนทราบนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ ผมขอนำเสนอ Over Top Up บริษัทเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยมีเกมต่างๆให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Pokemon TCG Pocket ROV TFT Genshin Impact Free Fire และล็อกเวอร์ชันต่างๆ แต่ละเกมจะมีโปรโมชั่นต่างๆ มากมาย ยิ่งเติมมากยิ่งได้ส่วนลดมาก ทุนจดทะเบียนบริษัท 5 ล้านบาท เปิดมากกว่า 5 ปี โปรโมชั่นดีๆ สุดคุ้มและปลอดภัย และปลอดภัยต้อง Over Top Up เท่านั้น ลิงก์ Facebook Fanpage และ Line อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย